เฮ้ยจะเล่าเรื่องพี่เจนคือ10 นาทีแล้วคือตอนแรกคิดว่าวันนี้จะมาพูดอะไรนอกจากแบบขอบคุณทุกคนดี แต่ว่าก็ค้นพบแล้วว่าแบบคนอย่างเราก็คงพูดไปได้เรื่อยๆ อ๋อจะเล่า <laughs> อย่าเพิ่งซึ้งยังไม่ได้เล่า คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ แป๊บนึงหนู จะเล่าตั้งแต่ตรงไหน คือหนูไปพักที่ที่หนึ่งใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยมันเหมือนเป็น feel แบบว่าติดแบบไม่ใช่ทะเลเหมือนเป็นแบบว่าที่เขาแบบว่าประมงกันอะไรเงี้ยมันก็ เหมือนเป็นสะพานแล้วก็แบบเป็นน้ำแบบคมนาคมใดๆทางน้ำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปรู้สึกว่ามันก็ธรรมชาติดีนะเหมาะกับการแบบว่าคือวันเกิดหนูก็อยากแบบว่ามีธรรมชาติฮีลิ่งใจบ้างว่าอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบตัดสินใจไป แล้วทีนี้ ก็เนื่องด้วยวันเกิดใช่ไหมหนูไปวันที่3ไง อุ้ยทุกคนร้องไห้อะไรกันหนูเล่าซึ้งเหรอ นั่นแหละเป็นทุกคน <laughs> หนูต้อง concentrate กับการเล่าของหนูไงเพราะว่าไม่งั้นหนูก็จะลืมแล้วหนูก็จะไปตอบของทุกคนแล้วมันก็จะไหลออกไปเลย <laughs> เป็น แล้วปุ๊บวันเกิดหนูใช่ไหมแล้วก็ ไปตอนกลางคืนเลยนะเร็วปะก็คือแบบตอนกลางวันไปแล้วนะคือแบบเที่ยวเล่นปกติ แล้วตอนกลางคืนใช่ไหมเราก็ไปจ้ะ แล้วก็มันมีคือมันเป็นแบบดาดฟ้าเป็นนั่งแบบทุกคนคิดตามมันเป็น feel แบบเกาหลีอ่ะแบบโอป้าสลังเฮมันก็เป็น feel แบบเกาหลีแล้วมีที่นั่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมองท้องฟ้าซึ่งไม่รู้มองทำไมเพราะว่ามืดแล้วแกคือมืดมันมืดแล้วอะไรเงี้ยแต่คือก็นอนอ่ะเพราะว่าแบบอยากแบบดูติดดูแบบอินดี้ขี้เหงาอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบนอน <laughs> แล้วก็มีเอในใจของตัวเองว่าแบบคือตอนแรกกะไว้เลยแบบปล่อยตัวปล่อยใจนะคะมาแบบว่า ชีวิตนี้20แล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> คือคิดไว้ตอนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปถึงก็คือนอนแล้วก็แบบ เราก็ลืมคิดไปว่าตอนกลางคืนคือ คือถ้าไม่มีดาวมันก็ไม่รู้จะมองอะไรแล้วซึ่งมันก็ไม่มีดาวจริงก็ ก็มืดๆเนาะแล้วก็นอน ไม่แล้วคือเรื่องที่หนูเล่าอ่ะมันก็ค่อนข้างแบบมี energy แล้วก็อรรถรสใช่ปะแต่ทุกคนร้องไห้ทำไมทุกคนต้องการอะไรจากหนู อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องยังไม่จบแป๊บนึง เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็แบบเราก็แบบนอนปุ๊บ สักพักนึงเราก็บอกว่าเนี่ยมากินข้าวกันแล้วก็สั่งกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งกับข้าวก็นั่งกินแล้วก็แบบว่า นี่ก็คงเป็นการแบบเฉลิมฉลองของบ้านเราแล้วเพราะว่าปกติบ้านเราก็เป็น feel แบบว่าเค้กอย่างเงี้ยวันเกิดอาจจะไม่ได้กินแต่อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมอาจจะเกิดแบบสัก1วันใช่ไหม ไม่ได้กินเค้กนะวันนี้แต่อีก6วันที่เหลือกินเค้ก <laughs> แล้วกินยิ่งใหญ่ด้วยนะ ก็คือความแปลกของบ้านนี้นะคะเขาก็ไปเรื่อยๆของเขาอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บใช่ไหมหนูก็แบบนั่งกินหนูก็รู้สึกว่า เฮ้ยเขาคงไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์หรอกมันการกินอย่างงี้มันก็แบบมันก็คงเป็นการเลี้ยงแบบให้น้องแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบนั่งกินข้าวปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่สักพักหนึ่งก็แบบว่า เอากีตาร์มาไงเอากีตาร์มาแล้วก็แบบ ไหนๆก็แบกมาแล้วก็แบบนั่งเล่นซะหน่อยอะไรอย่างงี้ ก็หยิบกีตาร์มานั่งเล่น เล่นผิดเล่นถูกก็ไม่รู้ว่าปาก็มองหน้าแบบ เนี้ยแต่ก็แบบ แล้วมันก็เขินๆด้วยความที่มันเป็นดาดฟ้าใช่ไหมแล้วคนข้างล่างอ่ะเขาก็ยังไม่นอนอะไรเงี้ยเท่ากับว่าแบบมันโปร่งอ่ะเขาก็จะได้ยินเสียงหนูเล่นกีตาร์ไปด้วยหนูก็ หนูร้องเพลงคาขาเป็นคนเจ้าชู้ใช่ไหมแล้วหนูก็เล่นอย่างเงี้ยฉันเขินทุกทีที่เธอสบสายตาแล้วก็เป็นเสียงแบบเงียบอ่ะหิ่งห้อยแบบเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วเลยแบบ แล้วก็มันหมายความว่ายังไงนะเธอแล้วก็เงียบ แล้วก็แบบแต่สักพักนึง เธอ แล้วก็แบบค่อยๆแผ่วลงแบบว่า ตอนทีเนี้ยน้องเหมือนมีเด็กๆข้างล่างอะไรก็บอกว่า โอ้ยหิวข้าวอะไรประมาณเนี้ยเหมือนมีน้องข้างล่างหิวข้าวก็แบบ หรือเราร้องเพลงแล้วเขาหิวข้าวเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบนั่งเล่นต่อไปก็เล่นได้เพลงนึงแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าแบบคนอื่นเขาอาจจะอยากนอนแล้วเราก็แบบไม่เล่นก็ได้แล้วค่อยไปติดตอนอื่นก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ ข้ามไปสคิปไป พูดเร็วไปหน่อยเราก็แบบข้ามไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ด้วยความแบบมันก็แบบความคิดหลายอย่างที่เราคิดไว้ตอนที่อยู่บ้านเนอะว่าเราจะไปทำอะไรอย่างงี้ แต่ถามว่าเหมือนที่คิดไหมมันก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นเนาะ เสร็จปุ๊บ อ๋อ มันเข้าสู่แบบอันนี้ใครแม่คือตั้งใจฟังนะทุกคนก็คือว่า เลยก็นั่งอ๋อตอนนั่งเล่นกีตาร์ก็ได้ยินเสียงพี่เจนอะเดินมาว่าแบบว่า มาจี้มันทำอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบเฮ้ย พี่จะถามถึงฉันทำไมคือร้อยวันพันปีไม่เคยถามไง ก็เลยแบบว่ามันต้องมีแบบนิดหนึ่งนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้แบบเข้าข้างตัวเองปะแต่คือไม่มีมันก็ไม่ได้เป็นไรแต่ว่ามันก็เหมือนจะมีใช่ไหมล่ะ แต่มันก็ไม่ได้คาดหวังนะจริงๆมันไม่ได้คาดหวัง แล้วเราก็ได้ยินเราก็แบบว่าเอ้าได้สิอะไรอย่างงี้สักพักหนึ่งพี่ เจนันก็แบบไปอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็แบบเฮ้ย อาบน้ำกันเสร็จแล้วหรออะไรเงี้ยแบบหรือว่ามันไม่มีอะไรแล้ว ก็เลย เคก็เลยว่าแบบช่างมันเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าอะไรเงี้ยไปทำบุญใดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็เดิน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 เข้าไปในห้องที่พี่เจนอยู่อะไรเงี้ยนางก็แบบนอนแผ่ตัวอยู่เพราะว่านางเหนื่อยไงตื่นเช้าซึ่งถามว่าฉันเหนื่อยกว่านางอีกอะไรเงี้ยนางก็แบบ ก็เลยพูดว่า พี่เจน เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วนะ เป็นการแบบว่า ถ้าเธอจะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็รีบๆนะคือฉันแบบจะอาบน้ำนอนแล้วอะไรเงี้ย ไม่เขินมาเล่าอะไรนะ เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วนางก็พูดมาคำหนึ่งว่า อุ๊ย แต่พี่อะ ปวดขี้ หนูก็แบบเอ้า แล้วมาปวดขี้ตอนนี้ทำไมคือเข้าใจปะ คือนอนตั้งนานเป็นชั่วโมงมันไม่ปวดขี้ แล้วแบบพอหนูจับน้ำมันปวดขี้มันมีห้องน้ำห้องเดียวอะไรอย่างงี้ เราก็เลยเกิดความสงสัยว่า หรือว่าไงอย่างงี้มันเลยก็เลยมีความหรือว่าแต่ก็ คงไม่มีอะไรอย่างงี้นะเราจะไปอาบแล้วสักพักหนึ่งหนูก็เดินไปห้องน้ำแต่หนูว่าเป็นคนอย่างงี้ไงแบบว่า พี่ฉันนะอยากแบบว่าขับถ่ายใช่ไหมแต่ฉันก็แบบ ไม่อะฉันจะอาบตอนนี้ ตอนนี้ต้องอาบตอนนี้แบบขี้เมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบ สาก็แบบเก็บเสื้อผ้าไปอาบน้ำนี่ไงแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องจริงก็คือไม่ให้ขี้นะก็คือไปเลยก็คือไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ สักพักหนึ่งเช็ดหน้าอยู่ นางก็เดินมาบอกว่าแบบ จี้พี่ปวดขี้นะอย่างเงี้ยแล้วคือเป็นคนแบบเรียบร้อยแล้วโกหกไม่เป็นนะเลยปวดขี้นะแล้วแบบ คือปวดขี้แต่ว่า react เนี่ยมันไม่คือไม่มันไม่ใช่แบบ จี้ พี่ปวดขี้นะอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบ <laughs> พี่ฉันต้องการอะไรจากฉันในการบอกว่าเขาปวดอะเรา โถแบบที่แบบขับถ่ายมันก็อยู่ตรงเนี้ยทำไมเธอไม่เดินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เขินกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แบบว่า อ่ะ ยังไง คือจะอะไรยังไงก็บอกมาเลยมันจะได้แบบอาบน้ำใช่ไหม หนูก็แบบเช็ดหน้าต่ออะไรเงี้ย นางก็เดินมาอีกแล้วบอกว่าแบบ จะแปรงฟันอยู่ตรงนี้ใช่ปะ คือทุกคนเข้าใจตรงนี้ปะแล้วจะให้หนูไปแปรงฟันที่ไหนอะ ให้หนูไปแปรงฟันที่ไหน ห้องครัวไหมยังไง ผ้าใบ หนูก็เลยแบบว่าก็เธอจะแปรงตรงนี้แหละเธอฉันจะแปรงตรงนี้อะไรอย่างงี้นางก็ นางก็บอกโอเคโอเค โอเคนะแบบโอเค แล้วก็แบบเดินไปสักพักนึงก็หายไปแล้วหนูเป็นพวกแบบว่าเวลาแปรงฟันอะไม่อยู่กับที่ คือหลายคนก็อาจจะอ่ะเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเองว่าแบบแปรงฟันจะให้ไปแปรงที่ไหนใช่ไหมแต่ว่าหนูเป็นคนแบบเดินแปรงไปทั่วบ้านเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเบื่อ แบบแปรงในห้องน้ำแล้วแบบนั่งมองหน้ายืนมองหน้าตัวเองแล้วมันเบื่อก็เลยแปรงไปด้วยใช่ไหมแล้วก็เราก็เดิน บางทีก็เปิดเพลงเต้นไปด้วย <laughs> แต่ก็อย่าทำตามเลยมันเหมือนคนบ้า หนูก็เลยแบบแปรงฟันไปด้วย ต้องขอโทษทุกคนนะที่ยังไม่ได้อ่านเมนต์นะคะเพราะว่าแบบหนูกำลังอินกับการเล่าเรื่องอยู่ หนูก็แบบแปรงฟันหนูก็เดินไปเปิดทีวีนั่งดูแล้วก็แบบ จับนู่นจับนี่แล้วก็แบบอ่ะไปนั่งแล้วเนี้ยหนูก็นั่งอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแปรงฟันอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็แบบฟองเต็มปากเลย คือมันหนูว่าแบบหนูแปรงกับใกล้จะเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบแปรงแล้วก็ สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเท้ามาจากแบบตรงบันได อะไรเงี้ย แล้วมันไม่ใช่การที่แบบว่ามาโดยแบบสมัครใจอะที่แบบว่าเฮ้ยมันถูกจังหวะแล้วมันต้องแบบออกมาตรงนี้ใช่ปะมันเป็นจังหวะที่แบบก้าวขามาขานึงแบบ แล้วหน้าแบบเจือนมากเลยแบบเอ้ามันไม่ได้อยู่ในห้องน้ำหรออะไรประมาณเนี้ยแบบเอ้ามันนั่งตรงนี้ทำไมคนบ้าแปรงฟันตรงนี้อะไรมันก็แบบ แล้วคือเพื่อนแบบคือมีเพื่อนพี่เจมเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของที่นี่อะไรเงี้ยเพราะว่า อยากแบบมาพักที่ปลอดภัยอะไรอย่างงี้เราก็เลยแบบมากับคนรู้จักอะไรเงี้ยนั่นก็ก้าวมาแล้วเพื่อนมาเป็นแบบอีกสองคนข้างหลังแล้วก็น้องป.2คนหนึ่ง ถือโดนัทมาแล้วเพื่อนไปถือครัวซองมา เดินมาด้วยความแบบก้าวมาแล้วแบบ หรือว่าจะถอยกลับอะไรประมาณเนี้ย แต่พี่ก็เลยแบบ มองหน้าแบบเหมือนแบบไม่ทันแล้วก็เดินไปเลยละกัน นี่ก็แบบว่าแปรงฟันอะคือฟองเต็มปากอะด้วยก็จะแบบ แล้วแบบ คือมันแบบมันไม่ได้อะแบบสภาพอะหนูก็แปรงฟันแล้วแบบ เลยแบบหันไปมองแบบแล้วก็มา happy birth แล้วเป็น happy birth ที่แบบเจือนอะ happy birth ให้หรือว่าจะไม่ลองดีวะหรือว่าแบบให้มันไปแปลงให้เสร็จแล้วค่อยแบบออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือปามาไม่รู้เรื่องอยู่ฝั่งนู้นคือเดินไปดิวกันแค่นี้ปามาเดินมา แล้วนี่ก็เลยแบบมาสองฝั่งแล้วก็แบบ มองหน้าแบบอ้าวแล้วหนูทำไงหนูก็ยังแปรงต่ออยู่แล้วมือก็ยังแปรงต่ออยู่ป้าบอก มาบอก อ่ะเป่าฝั่งนี้บอกเป่าฝั่งนี้ไปบ้วนปากไปเป่าไปบ้วนปากก็ อ่ะ หยดแล้วด้วยก็อ่ะไปบ้วนปากอะไรอย่างเงี้ยก็ เดี๋ยวแล้วน้องป.2อะก็คือเอ็นดูอะแล้วน้องแบบเหมือนน้องแบบว่าอยากอวยพรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆอาจจะต้องกลับไปอีกบ้านนึงแต่ก็แบบ เราก็แบบกลัวน้องเสียเวลาหรือเราจะเป่าไปเลยแต่ว่าเค้กมันก็จะไม่มีใครกินกับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไปสภาพมากคือ สภาพอะคือเราหน้าก็แบบ ไม่ได้เลยอะแล้วพี่กับน้องก็เพิ่งรู้จักกันนะแต่ก็คือพี่เจนก็พาฉันไปเปิดโลกเลยในการแบบ first impression กับคนอื่น สภาพน้องอะไม่เคยดูเลยอะจริงอันนี้คือเรื่องจริงแล้วหนูก็ไปแปรงฟันให้เสร็จใช่ไหมหนูก็แบบบ้วนปากอะแล้วทุกคนก็เอาเค้กอะเดินตามหนูมาในห้องน้ำแล้วก็แบบ ถือเค้กแบบเนี้ยกับหนูอะหนูแบบขอบ้วนฟันขอแปรงฟันก่อนได้ไหมขอบ้วนก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยก็อย่างเงี้ยแล้วน้องอะแล้วคือทุกคนเป็นคนแบบนิสัยแบบเรียบร้อยอะความสไตล์แบบคือพี่หนูเรียบร้อยใช่ไหม แต่เขาก็จะมีเพื่อนที่แบบเรียบร้อยเหมือนกัน เรียบร้อยเหมือนกันปุ๊บแล้วน้องเป็นน้องของเพื่อนอีกทีนึงอ่ะก็คือเรียบร้อยเหมือนกันหมดเลย ก็เดินมาเจอแล้วก็แบบ แล้วก็แบบทำตามปิ้งปิ้งหนูก็ ก็รีบบ้วนแล้วคือแบบหนูก็แบบ แล้วหนูยังแปรงฟันไม่เสร็จแล้วแบบเอาเค้กมาให้หนูก็เท่ากับว่าหนูอ่ะก็คือแปรงฟันเสร็จแล้วเดี๋ยวก็กิน อ่ะจบใช่ไหมพอหนูแปรงฟันเสร็จแล้วหนูอ่ะก็เดินมาหนูก็เดินมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วทุกคนก็เดินตามมาพร้อมเค้กอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบโอเค แล้วพี่เจนก็พูดว่า เดี๋ยวเราลองพร้อมกันอีกรอบนะ1 2 3 Happy Birthday เป็น Happy Birthday ที่แบบว่าหนูไม่เคยฟังเวอร์ชันนี้เลยนะคือทุกคน มีความแบบ monotone ในตัวเองอยู่แล้วเวลาพูดอะไรเงี้ยของทุกคนอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ Happy Birthday to you Happy Birthday to you อะไรเงี้ยและอีกฝั่งหนึ่งอะพ่อแม่หนูอะก็คือ Happy Birthday to you แล้วตัวหนูก็ หนูจะทำตามใครดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันมีความแบบเรียบง่ายแต่มันก็แบบตลกดีแล้วก็แบบเป็นสิ่งที่ made my day หนูในแบบวันเกิดปีนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบ อะไรอย่างงี้หนูก็เป่าแล้วก็กินกันแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆอะเพิ่งไปตกลงกันว่าจะมาแฮปใดๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าพี่หนูอะ บอกว่าไม่ต้องแฮปหรอก ไม่ต้องแฮปไม่ต้องแฮปหนูแต่เพื่อนเขาบอกว่าแบบเฮ้ยวันเกิดน้องแฮปน้องหน่อยไหมอะ ก็รู้เลยนะคนไหนพี่จริงคนไหนพี่ปลอม เนี่ยแหละสภาพ เนี่ยแหละทุกคน คืออย่าเรียกว่าแปลกดีกว่าก็มันก็แปลกอยู่อะไรอย่างงี้ นั่นแหละทุกคนก็ประมาณนี้นะคะไม่รู้ฟังรู้เรื่องไหมเพราะว่าเน็ตมันก็หายใช่ปะ นั่นแหละทุกคนมันแบบมันตลกมาก คือไม่รู้ว่าทุกคนตลกไหมแต่ตอนนั้นอะหนูตลกมาก แต่ขำไม่ได้เพราะว่าแบบแปรงฟันอยู่แล้วแบบมันจะเข้าไปใน ทุกร่างกายหนู ใช่ใช่ นั่นแหละแล้วหนูก็แบบว่า คือตอนแรกกะว่าเอ้ยจะพิมพ์ในแอปอะไรเงี้ยแต่คือมันคงไม่ได้อรรถรสอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยมาเล่าให้ทุกคนฟังดีกว่าอะไรอย่างงี้ ใช่ เห็นปะเห็นไหมล่ะ ซึ้ง ก็เป็นเรื่องซึ้งๆอ่ะ เล่าแล้วน้ำตาจะไหล จริง โอ้แล้วน้องคนที่นั่นเขาก็แบบน่ารักมากอะไรเงี้ยเขาก็แบบมาแฮป ใดๆ ถึงพี่จี้อะสภาพจะไม่ไหวแต่น้องก็ยังแบบ น้องก็ยัง enjoy อยู่ถึงสีหน้าน้องจะบอกว่าแบบเมื่อไหร่จะปล่อยหนูไปจากตรงนี้อะไรเงี้ย แต่ก็ใดๆก็คือขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วถามว่า ม้าหนู ก็คือแบบเห็นว่าทุกอย่างมันจบแล้วใช่ไหมนั่งหลับเลยนะ นั่งหลับแบบหลับไปเลย เป็นฟีลแบบว่า <laughs> รีบอวยพรรีบนอนง่วงแล้วตื่นเช้า นี่แหละบ้านหนู คือหลับนะ ปามาก็คือหลับก่อนเที่ยงคืนไปเลยนะไม่มีแบบเฮ้ย ลูกฉัน20แล้วอะไรอย่างงี้เจอกันเดี๋ยวค่อยเจอกันตอน6 โมงนะคะมาปลุก ปักปักปักตื่นได้แล้วเมื่อคืนไม่ยอมนอนอะไรเงี้ย ก็ เราก็เลยแกล้งหูทวนลมไปนะคะ ตอนประมาณตอน6 โมงอะไรแกล้งหูทวนลมไม่มาพูดอะไรไม่ได้ยินหลับ ก็แบบว่าเป็นอย่างนั้นไปนะคะ จบแล้วจบแล้วอันเนี้ยคือจบมัน happy ending ปะ